ศัพท์ ผ่าน1300นี่24ชั่วโมงถูกไหม
ถูกค่ะ
24ชั่วโมงแล้ว8โมงเช้าถึง4โมงเย็นเนี่ยทีมจากไหนรับ
ทีมจากวันโฮมค่ะ
วันโฮมรับเนาะก็บันทึกความช่วยเหลือว่าจะต้องการความช่วยเหลืออะไร จากนั้นก็16:00 ถึง2ทุ่ม
ก็
ก็จะ มีทีมรับโทรศัพท์
มีเจ้าหน้าที่
มีเจ้าที่รับโทรศัพท์
ประจำศูนย์รับค่ะ
โอเคจากนั้น2ทุ่มถึง8โมงเช้า
ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวรับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่า24ชั่วโมงเรามีความพร้อมที่จะรับความทุกข์ของพี่น้องว่าใครทุกข์เรื่องอะไรก็มานะ เรารับทุกเรื่อง รับอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องรายได้ไม่พอเพียงเรื่องคนเร่ร่อนขอทาน
อ่าฮะ
เรื่องที่อยู่อาศัยคนว่างงาน
อ่า อ่า
เรื่องค่าเช่าบ้านแล้วก็เรื่องของการกักตัวค่ะ
การกักตัวอันนี้อยากจะให้เน้นว่าถ้าใครลำบากเรื่องการกักตัวเนี่ยขอให้ช่วยให้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าในช่วงโควิดเนี่ยเขากักตัวไม่มีข้าวไม่มี ยาไม่มี ความจะวัสดุอุปกรณ์ในการดำรงชีพอ่ะ ให้อย่างเต็มความสามารถที่เราจะให้ได้ นะอันนี้อยากจะให้แจกงานไปให้น้องๆลงพื้นที่วิธีการก็สตังก็มาเบิกที่น่าน ของเนี่ยก็เอาไว้ที่จวน ก่อนออกเราก็ถ้าจะซื้อของไปเยี่ยมก็ให้น่านโอนเงินผ่านแอป ให้น้องใช่ไหมน้องก็ซื้อของในพื้นที่มันก็จะได้ประโยชน์2อย่างอย่างที่หนึ่งก็คือว่าชาวบ้านแถวนั้นก็ขายของได้เราก็มีของไปเยี่ยมพี่น้องวัยชนอะไรที่ควรจะซื้อก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมพี่น้องวัยชนเพราะข้าวเรามีให้แล้วเจลเรามีให้แล้วแอลกอฮอล์หน้ากากเรามีให้หมดแล้วซื้ออะไรเพิ่มในนั้นนะ
ก็อาจจะเป็นถ้าเป็นคนท้องก็อาจจะเป็นนม
เนี่ยนมก็
เป็นอาหารสด
อาหารสดไปซื้อที่นู่นนะนมอาหารสดซื้อที่นู่นเพราะว่าชาวบ้านก็จะได้ขายของได้ด้วยถูกปะแล้วก็ให้น่านโอนเงินผ่านแอปให้ หลักๆก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้เรื่องพี่อยากจะให้ช่วยเนี่ยให้มันครอบคลุมอาหาร นะอาหารการกินเนี่ยขอให้มีกินตลอดระยะเวลาโดยเฉพาะผู้กักตัวหรือผู้ที่ตกงานผู้ยากไร้อันที่สองถ้าเครื่องนุ่งห่มจำเป็นเขาขอมาถ้าจำเป็นต้องซื้อต้องหาก็เบิกเงินไปเนาะอันต่อมาก็คือยารักษาโรค อันนี้จำเป็นโดยเฉพาะผู้กักตัวเนี่ย ฟ้าทลายโจรก็ดีอะไรก็ดีที่จำเป็นต่อการกักตัวเนี่ยถ้าเรามีก็ต้องหาไปให้ถ้าไม่มีก็ต้องซื้อเพิ่มก็เงินก็เอาที่นั่นนะต่อไปเรื่องที่อยู่อาศัยเราเจออะไรบ้างเรื่องที่อยู่อาศัยที่เราจะให้ได้
มีเรื่องสะพานเข้าบ้านค่ะ ห้องน้ำ
สะพานเข้าบ้านห้องน้ำ
ก็ ค่ะ
เอาแบบสำเร็จรูปไม่ดีกว่าเหรอ
ค่ะก็ดีค่ะท่าน
เนาะเพราะว่าถ้าเราระยะเนี้ยเราจะไปสร้างให้ก็คงลำบากก็ถ้าเจอห้องน้ำสำเร็จรูปเนี่ยน้องๆก็วิเคราะห์เลยว่าควรจะให้ก็บอกก็ เราก็สั่งห้องน้ำสำเร็จรูปไปให้ถ้าเพราะว่ายิ่งคนแก่นะที่เราไปเจอเคสมาที่ไปขอเข้าห้องน้ำบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยมัน มันดูจะลำบากนะเพราะว่าช่วงโควิดจะไปใช้ห้องน้ำร่วมกันเพื่อนก็มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติเนาะ ก็ถ้าจำเป็นต้องให้ห้องน้ำเคลื่อนที่ก็ให้ห้องน้ำเคลื่อนที่ แต่อันเนี้ยเข้าใจว่ามันต้องใช้ห้องน้ำเคลื่อนที่แหละเพราะว่าหนึ่งก็เช่าที่เขาอยู่เราจะไปสร้างให้ถาวร
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ แล้วสะพานน่ะสมมุติว่าไปเจออาศัยอยู่ในเรือก็สร้างให้เขาเลยไปเลย
ค่ะได้ค่ะ
เนาะ
ก็ทำสะพาน
ก็ทำสะพาน
สะพานยกได้อะเพราะว่า
สะพานที่ยกได้อะ
เรือมีน้ำขึ้นน้ำลง
น้ำขึ้นน้ำลงก็ให้สรุปก็คือเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยช่วยตามสมควรเลย ทำสะพานทำห้องน้ำ หรือจะจ่ายค่าเช่าบ้านให้กรณีที่จำเป็น มียกตัวอย่างเช่นรายที่เราคุยกันอะ
ค่ะ
ว่ามีลูกอ่อนใช่ไหมแล้วก็ตกงานทั้งคู่ค้างค่าเช่ามา4 เดือนลองคุยกับเจ้าของบ้านก็ดูดิว่าเราขอจ่ายค่าเช่าให้ได้ไหมถ้าจ่ายให้ได้เนี่ยจ่ายเท่าไหร่เพราะเงินเราก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหมถ้าสมมติเขาจะลดให้หรือว่าเขาจะให้เราจ่าย สมมติครั้ง4 เดือนจ่ายมาทีละเดือนก่อนแล้วคนที่ตกงาน
ค่อยผ่อน
แล้วค่อยผ่อนเรา ก็ยินดีรับความช่วยรับเงื่อนไขเขาพูดง่ายๆเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะแล้วก็ฝากเรื่องรับโทรศัพท์โควิดด้วยเพราะว่า1300ผู้ป่วยโควิดก็โทรมาใช่ไหม
ค่ะตรงนี้
พอโทรมาเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยทุกอย่าง ช่วย วันนี้มีระบบ Home Isolation ดูแลผู้ป่วยที่บ้านระบบ Community Isolation เพราะฉะนั้นอะไรที่จำเป็นต่อการดำรงชีพเราก็จัดให้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
จัดให้ของก็เอาไว้ที่จวน แล้วก็ก่อนออกพื้นที่ก็ไปรับของอะไรที่เกินจากของที่เรามีก็เอาตังค์ซื้อวิธีซื้อก็ง่ายๆซื้อในตำบลหมู่บ้านวิธีซื้อในตำบลหมู่บ้านก็ให้น่านโอนเงินเข้าแอป นะแต่ละน้องๆแต่ละคนในทีมงานจากนั้นก็ซื้อของก็เยี่ยมเคสก็ ไปต่อ รถลามาใช้ไม่พอก็เอาที่จวนเพราะตอนนี้ที่จวนก็มีรถอยู่2 คันรถพอใช้ปะล่ะ
ก็พอค่ะ
นะ ถ้าไม่พอก็
ถ้าไม่พอเดี๋ยวบอกนะ
ถ้าไม่พอก็บอกน่านนะ เงินทองก็ใช้ตามสมควรนะเนาะเพราะว่า เราก็ไม่ได้มีเยอะหรอกแต่ว่าในยามนี้ มันก็ต้องช่วยกันเพราะว่า สมัยที่พี่รับราชการใหม่ๆในอำเภอคนแรกพี่เขาสอนว่าในอำเภอประสักนกรสินธุ์เขาสอนว่า เงินเดือนเรามาจากไหน เขาสอนว่า มาจากหลวงใช่ไหม ก็ตอบว่ามาจากหลวง ท่านก็ถามต่อว่าหลวงเอาเงินมาจากไหน เอามาจากประชาชนใช่ไหมใช่เอาแล้วทีประชาชนเดือดร้อนไม่คืนประชาชนบ้างล่ะ <laughs> เราก็เลยกลับมาคิดได้ว่าอ๋อเรื่องอย่างเงี้ยอยากจะให้น้องคิดว่าเงินเดือนที่เราเอามาใช้คืนพี่น้องประชาชนก็คือเงินพี่น้องประชาชนนั่นแหละเขาจ้างเราทำงานพอจ้างเราทำงานถึงตอนที่นายจ้างเราเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลือนายจ้างแล้วก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยน้องๆก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทอง ใช้จ่ายตามสมควร แล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยเหลือได้ลงแรง ลงกำลังลงความสามารถใส่เข้าไปเลยนะ โอกาสเนี้ยเป็นโอกาสที่เราจะได้บุญ เพราะว่าคนกำลังทุกข์ พอคนกำลังทุกข์เราเข้าไปช่วยให้เขาพ้นทุกข์เราก็ได้บุญไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะให้ของไป อาจจะมีคนเอาไป ทำอย่างอื่นไปขายไปเราอย่ากังวลเพราะว่าเราจะได้ประโยชน์หลายต่อยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราให้เขาเขาไม่ใช้เขาไปขายต่อก็แสดงว่าเราให้ไม่ตรง ถูกป่ะแล้วก็ถ้าเราเขาไปขายต่อนะเขาก็ ขายได้ต่ำกว่าราคาที่เราซื้ออยู่แล้วเพราะเขาไม่คงขายแพงกว่านั้นไม่ได้ เมื่อขายถูกคนที่ซื้อต่อก็ได้ใช้ของในราคาถูกได้บุญอีกต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรที่ช่วยได้ไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลหลักการก็ ลุยได้เลยนะ ขอบคุณมากน้องๆทุกคนนะ ลุยได้เลย มีอะไรก็โทรมาบอกกันนะ ขอบคุณมาก มีอะไรเพิ่มเติมไหมท่านผอ.ไม่มีเนาะ